สวัสดีครับพี่น้องฟาร์มหนูนานครขวาวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับพี่น้องสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่านะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็น ฤดูผสมพันธุ์ของหนูนะครับ ตามทุ่งนาหรือว่าหนูฟาร์มเฮามันก็ช่วงนี้แหละครับพี่น้อง ที่มันกำลังผสมพันธุ์แล้วมันจ่ายลูกดีขึ้นในช่วงนี้ครับแล้วผมก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งว่าการจัดบ่อของผมน่ะเป็นลักษณะใดที่จะได้ลูกหนูดีนะครับ วิธีนี้ผมแนะนำลูกฟาร์มให้ผมลูกฟาร์มของผมที่เฮ็ดตามผมเนี่ยถือว่าได้ลูกดีเลยนะครับ ไปเบิ่งเลยครับผม โอเคครับสำหรับการจัดบ่อนะครับ ผมจะจัดในลักษณะนี้นะครับการวางอิฐบล็อกนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับที่ขาดบ่ได้เลย ก็คือเฟี้ยงนะครับหรือว่าหญ้านะครับ ที่จะให้เขา ห้องออกลูกนะครับ นี่นะครับ ที่ขาดบ่ได้เลยนะครับ สำหรับการผสมพันธุ์ของหนูของผมนะครับ ก็คือจะใส่1 ต่อ 1นะครับ หลักๆ1 ต่อ 1นะครับก็จะได้ลูกดีนะครับถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือหัวอาหารนะครับพี่น้องต้องใส่เลือกใส่หัวอาหารที่มันถือ กับวัยของหนูนะครับว่าง่ายๆนะครับอย่าให้พี่น้องเข้าไปเบิ้งก็ได้นะครับหรือว่าจะกดติดตามไว้นะครับผมจะมีอย่างดีเนี่ยผมจะบอกพี่น้องนะครับ ลงคลิปบอกพี่น้องสินี่แหละ การจัดบ่อผมนะครับพี่น้อง สิ่งสำคัญช่วงนี้มันต้องมีเฟี้ยงนะครับ ที่จะให้หนูมันเอาลูกไปตุ่มมันไว้นะครับ เพราะช่วงนี้มันเป็น ช่วงที่หนูนะครับ หนูออกลูกเลยล่ะช่วงนี้ช่วงหนูผสมพันธุ์กันนะครับเบิ่งที่ละครับ ถือว่าออกลูกดีดิหนูช่วงนี้ครับ การจัดบ่อผมส่วนใหญ่เลยนะครับจะตั้งอิฐบล็อก2ก้อนแล้วก็มีแนวผาดอันนึงนะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ ชุดนี้กับหัวก็แยกไปนะครับ นี่เป็นทั้งสี่สูบอนะครับ พับนี่นะครับ ได้ลูกดีครับ ฟาร์มผมนี่จะใส่1 ต่อ 1นะครับ ดีสุดนะครับ อย่างนี้ครับ การตั้งอิฐบล็อกก็อย่าไปตั้งชิดอย่าให้มันมีหม่องหลบหม่องซ่อนนะครับ เวลาหนูตัวผู้มันขึ้นเนี่ยให้มันไล่ทับตัวแม่ได้เลยนะครับ ถ้ามีหม่องหลบหม่องซ่อนตัวแม่ย่ามมันบ่พร้อมเนี่ยย่ามตัวแม่มันบ่พร้อมนะครับ บัดนี้ตัวผู้มันขึ้นก้อนบัดนี้ ตัวผู้ไล่ทับ ตัวแม่สิแล่นไปลี่ได้ครับถ้ามีหม่องลี่ให้ตัวแม่นี่ตัวแม่จะว่ายอมให้ทับนะครับ นั่นแหละก็คือ ปัญหาที่เฮ็ดให้หนูบอกลูกนะครับอย่างเห็นบ่ครับ นั่นบ่เห็นท้องกลมๆนั่นพร้อมที่จะคลอดบ่ ไอ้ท้องต่อไปเลยได้ครับนั่น ลูกซ้ำนี่ผมอีกจักอาทิตย์หนึ่งผมก็แยกนะครับคอกต่อไปก็ไดีออกมาเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือ วิธีการผสมหนูหรือว่าเตรียมบ่อนะครับ ในช่วงหนูที่จะออกลูกนะครับ คือหน้าผสมพันธุ์ของหนูเลยเด้อพี่น้องช่วงนี้ นะครับมื้อนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องหนูนานครขวาวนะครับมื้อนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ